อุ้ยโหอันนี้โคตรน่ากินอ่ะ ทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งเอ็น โอ้โหหอมมากครับทุกคน โอ้โห อันนี้หอมแบบหอมเห็ดมากอันเนี้ย ฮัลโหลครับพี่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับพี่เดี๋ยวผมส่งไปให้เลยแป๊บเดียวครับพี่แป๊บเดียวครับโอเคครับพี่โอเคครับโอเคครับพี่ ฮัลโหลครับพี่โอเคครับพี่ตอนนี้ผมใกล้จะเสร็จแล้วฮะนี่ครับผมเป็นงานออกแบบมือถือรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นที่178ของเรานะฮะการันตีได้เลยครับว่ารุ่นนี้เราต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับผม เสร็จแล้วเว้ย เฮ้ยเที่ยงแล้วเหรอเนี่ยมาครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำเมนูเอาชีวิตรอดในช่วงพักเที่ยงกันครับแต่จริงๆนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากกินอารมณ์แบบ Street Food นะครับแบบพวกหมูทอดหมูย่างอะไรเนี่ยข้าวขาหมูนะครับแต่ว่าคือตึกนี้เนี่ยมีทั้งหมด800กว่าชั้นนะครับลงไปขึ้นมาก็กลัวจะไม่ทันทำงานนะครับสั่งเมนูเดลิเวอรี่ก็กลัวจะส่งช้านะครับทุกคนช่วงเที่ยงแบบนี้ผมเลยจะพามาทำอะไรกินง่ายๆนะครับที่อร่อยไม่ซ้ำใครฮะและวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยฮะทุกคนข้าวกล่องพร้อมทานที่เป็นเมนู Street Food สูตรเด็ดจากแม็กกี้ครับก็จะมีทั้งข้าวหมูทอดนัวข้าวหน้าไก่คลุกเห็ดหอมข้าวขาหมูตุ๋นโกโก้และขาหมูตุ๋นโกโก้ที่เป็นกับข้าวครับและทุกเมนูนี้นะครับเขาใช้วัตถุดิบคุณภาพจากเบทาโกรฮะที่ได้มาตรฐาน BQM การันตีความปลอดภัยครับที่ปรุงด้วยสูตรลับความอร่อยจากแม็กกี้ครับมาครับเมนูที่1ผมจะใช้เป็นข้าวหมูทอดนัว BetagroxMaggi นะครับเป็นหมูทอดสุดนุ่มฉ่ำซอสอร่อยกลมกล่อมอย่างมีเอกลักษณ์จากซอสแม็กกี้และวัตถุดิบคุณภาพจากเบทาโกรโอ้โหหอมมากทุกคนนี่มันข้าวหน้าหมูทอดนัวปลิดวิญญาณยังกับคนเล็กกุ๊กเทวดายังไงอย่างนั้นเลยครับทุกคนมาครับกินอะไรดีกว่า โอ้โหกลิ่นหอมมาก หมูทอดเนื้อนุ่ม ซอสเข้มข้นกลมกล่อมครับทุกคน หอมหวานเค็ม ลงตัวมากอันนี้บอกเลย มาครับเมนูที่2ครับอันนี้เป็นข้าวขาหมูตุ๋นโกโก้ นี่เจาะก่อนแบบนี้ แล้วก็เข้าไมโครเวฟโอ้ง่ายๆมาก โอ้ยนี่ก็กินหอมเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยโหนี่โคตรน่ากินอ่ะข้าวขาหมูตุ๋นโกโก้พอดีเลยนี่ผมมีนี่พอดีครับเป็นพริกกับกระเทียม โอ้ยชุ่มฉ่ำมากอ่ะทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งเอ็นมาครบเลยอ่ะใส่ลูกโดดหน่อยนี่ ไม่ต้องเคี้ยวครับทุกคน ไม่ต้องเคี้ยวเลยเปื่อยมาก เนื้อเด้ง นี่ครับเมนูนี้ข้าวหน้าไก่คลุกเห็ดหอม โอเค เรียบร้อยครับเมนูนี้ โอ้โห อันนี้หอมแบบหอมเห็ดมากอันเนี้ยต่อไข่ออนเซ็นลงไปแบบนี้ครับ น่ากินมากอ่ะ ไป เจาะไข่แดงหน่อยโอ้โห โอ้โห อันนี้หอมมาก เนื้อไก่แบบชิ้นกำลังกินเลยครับทุกคนไก่เห็ดหอม แบบนี้ครับให้มาแน่นๆ นี่ครับกินเปล่าๆก็อร่อยครับ มาครับเมนูต่อไปเลยดีกว่าเมนูที่4นะครับอันนี้เป็นขาหมูตุ๋นโกโก้นะฮะเป็นกับข้าวครับผมนะ เจาะหน่อยแบบนี้ แล้วก็เข้าไมโครเวฟเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยวนะออฟฟิศผมมีนี่นี่หว่านี่เลยผมเก็บหมั่นโถไว้ในลิ้นชักตั้งนานครับทุกคนมานี่ครับแล้ววันนี้ผมจะกินขาหมูตุ๋นโกโก้กับนี่นะครับเป็นหมั่นโถนะทุกคนเป็นนะโอ้โหร้อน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 โอ้โหเก็บไว้ในลิ้นชักทำไมมันร้อนวะเนี่ย อร่อย โอเคครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับและอยากกิน Street Food แบบง่ายๆสะดวกสบายได้ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานเนี่ยแนะนำให้เป็นนี่เลยครับ BetagroxMaggi แค่เอาเข้าไมโครเวฟก็อร่อยได้ทันทีครับสำหรับข้าวหมูทอดนัวกับข้าวหน้าไก่คลุกเห็ดหอมเนี่ยหาซื้อได้ที่ Lotus Express กับ Lotus Go Fresh ครับผมแล้วส่วนข้าวขาหมูตุ๋นโกโก้กับขาหมูตุ๋นโกโก้ที่เป็นกับข้าวนะครับหาซื้อที่โลตัสเฉยๆครับผมก็คือโลตัสใหญ่นะครับผมหาซื้อได้ง่ายมากๆครับผมกล่องเดียวไม่เคยพอครับแต่ละอย่างไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเก็บอันนี้ไปกินมื้อเย็นก่อนครับทำงานต่อ